เราเช่นเราสวดมนต์ในใจไปพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ ฟังเสียงหลวงพ่อให้ดีนะพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วดูซิมันต่างกับตรงนี้ไหม พุทโธ ธัมโม สังโฆ หลับไหม หลับ เมื่อก่อน มีพระองค์หนึ่งนะท่านก็มีชื่อเสียงอยู่ ชอบจัดรายการวิทยุดึกๆอ่ะ ตอนดึกๆหลวงพ่อชอบตื่นมาภาวนานะ ก็จะมี รายการอยู่สองสามรายการ ทำไมต้องอยู่ตอนดึกๆเพราะไม่มีสปอนเซอร์ นะเขาก็เลยจัดรายการตอนนั้นให้ คนหนึ่งท่านก่อเขาสวนหลวง ฟังแล้วนะจิต alert มากเลย ท่านสอนเรื่องจิตเรื่องใจเก่งมากนะ เป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าชำนิชำนาญการภาวนามากเลย เป็นครูบาอาจารย์สุดยอดองค์หนึ่งเลยนะ เห็นแล้วอยากกราบอยากไหว้ อีกท่านหนึ่งมีปัญญามากนะ อาจารย์แนบ อาจารย์แนบมหานีรานนท์พวกเราคงไม่รู้จักแล้ว เป็นอาจารย์ของอาจารย์สุจินต์อะไรเนี่ย ยุคนี้เป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่นะจากอาจารย์แนบ อาจารย์แนบจะ เสียงก็จะแตกๆกระด้างกระด้าง ฟังแล้วไม่มีความสุขอ่ะฟังแล้วเครียดนะแต่แกสอน ก็ฟังนะ ฟังฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง นะ ไม่รู้เรื่องสอนอภิธรรม อีกท่านหนึ่ง นะ ท่านก็สอน ทุกวันนะสอนเหมือนกันหมดเลย พอเริ่มรายการเนี่ยหายใจเข้าพุท หายใจ ออกโธ อย่างเงี้ย แล้วก็จนกระทั่ง พุทโธตลอดรายการพูดแต่คำว่าพุทโธแบบนี้นะ สุดยอดเลยนะ ฟังแล้วหลับสนิทดี เพราะงั้นเวลา บริกรรมนะ อย่าสะกดจิตตัวเองให้หลับ นะ ทำไปด้วยความรู้สึกตัว นะเช่น พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง ถึงจุดหนึ่งจิตมันพลิกตัวแล้วนะ สงบเลย นะ สงบ แต่ถ้าบริกรรมอย่างนี้นะมันไม่ถึงฌานนะ แต่ถ้าเราพุทโธธัมโมสังโฆแล้วเรารู้อยู่ที่จิตของเราด้วยรู้ตรงนี้ก็ได้ที่มันไหวๆนะ เราก็พุทโธธัมโมสังโฆในจิตรวมปั๊บบางที รวมเข้าถึงอัปปนาไปเลยเพราะเราเห็นสภาวะ เราไม่ได้เห็นเน้นที่คำบริกรรม สนุกไหมเล่าให้ฟัง เห็นไหมว่าการปฏิบัตินะมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากเลย